สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่หน้าร้านนะคะนี่แล้ววันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำกับข้าวนะคะเนื่องในโอกาสวันแม่เนาะน้องก็จะมาด้วยนะนี่คือของที่เราเตรียมนะคะจะเอาไว้ทำนะคะนี่ นี่ เราทำทั้งหมูข้าวหมูย่างนะคะสิเอ่อแล้วก็กระดูกอ่อนเนาะ แล้วก็จะมีกุ้งนะคะ กุ้งกุ้งย่างเนาะ อันนี้ไปทำส้มตำนะคะไก่ทอดเดี๋ยวเราไปดูไก่ทอดกันดีกว่า นี่ไก่ทอดนะคะก็คือทอดกันนี่เลยหน้าร้านเลยนะคะ ด้านในก็คือทำไปแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะ ทอดกัน
เดี๋ยวสายเอาอย่างมาซอยค่ะแม่ตำบักหุ่ง
ฝั่งนู้นว่าทำอาหารแล้วฝั่งนี้ก็เตรียมส้มตำนะคะทุกคน ดูนี่นะคะ คือไม่ได้เปิดร้านนะทุกคน <laughs> กินแบบกินกันเองนะคะนี่ ปลาแม่ปลาก็อยู่ด้านในนะคะนี่ถ้าอยู่คลองเตยก็แวะมากาโตชา สาขาท่าเรือคลองเตยได้ค่ะทุกคน
ตัวอะไร
ได้ไหม
เอาเก่าแล้วไม่เอาอันใหม่
สองมือสองมือเอาถ่านให้เราถือถ่านก่อนออน ให้น้องยกสองมือ โอเควางข้างเดียวน้อย มันสีดำ
ยาบ้าน อยากมาคุย เอาดีดีดี เอาเข้ามาลูกเอา
ไอ้นั่นอยู่ข้างใน
อันนั้นอยู่ข้างในถอยออกมา
ด้านนี้ทำอะไรคะ
ด้านนี้จะทำส้มตำค่ะ
ส้มตำเหรอคะ
มีร้านส้มตำนะคะวันนี้ใครสนใจ
<laughs>
มาทานข้าวกับแม่น้อยสีวันนี้วันแม่นะคะสวัสดีวันแม่ทุกคนนะคะขอให้แม่แม่แม่ทุกคนมีความสุข และเราจะทำทำส้มตำใครเดินมาเราก็จะให้เขาแล้วก็จะมีน้ำแจกด้วยนะคะ
อืม
และก็มีทางนู้นอะไรคะลูก
มีไก่อ่ะ
ไก่ทอด แล้วเราก็จะมีย่างหมู ย่างอะไรอีกลูก หลายเมนูค่ะ
ย่างกุ้ง
ย่างกุ้ง หอยแครงนะคะ ทุกคน ใครอยู่ใกล้ๆ มาทานด้วยกันค่ะ เรียนเชิญนะคะ ทุกคน จะฉลองวันแม่ที่บ้านนะคะ
โอ้ของแท้ตัวนี้ ปลาแดกของแท้พี่น้อง <laughs>
อันนี้ของแท้ มีทั้งของแท้ของปลอม มะละกอก็สับไปแล้ว
พ่อไป สักหน่อยบอก
ย่างย่าง ว่าผลิตกัน เตาเอาไว้ทั้งหาแต่แม่ก็ห่อนตายที่เอาไว้ทั้งไหน เดี๋ยวหาตี
ใหญ่มาอีก
คุณนะเออเออเออ
มัน อะไรนะ
ใช่เอาไว้ทางนู้นแหละเอาเอาเอา
ดึงทางน้ำแกงออกไปอีกก็ได้
เอาทางน้ำแก๊สไม่
พี่ครับแต่ข่าวว่าแจกน้ำใช่ไหมครับ
ยังค่ะ
สักแป๊บนะครับ สักพักนะครับ
แจกแต่แม่
หนูรอได้ เว้ยน้อยใส่เสื้อม่วงค่ะ ไม่ใช่ไง สีม่วงเขาเต้นเหรอ เนี่ยเนี่ย
กระแตไปเอาก่อเขียงก่อเขียงกับมีดจากพี่มดหน่อย
อย่ามีข้อแม้
ไปเอาเขียงมาให้พี่ลี่ก่อน
เขียงกับมีดมา
อะไรล่ะคะ
พอเลย
ไม่ครับแจกส้มตำอยากกินมาเด้อมาคือคือคือทำไม่ได้แจกเยอะขนาดแบบว่า คือส้มตำแค่นี้
นี่เดี๋ยวพอประกาศปุ๊บก็นู่นแถวยาวไปถึงไหน
มีน้ำแจกแค่ยี่สิบสี่แก้วยี่สิบห้าแก้ว
วันนี้รอ
ของแม่แจกไม่น้อยแจก ไม่ได้แจกเยอะเอาแค่มุมๆนั่นแหละ
อ่า
ใช่ และนี่ก็เป็นกิจกรรมวันแม่นะคะ เราทำอาหารนะคะ ก็ทั้งกินด้วยแล้วก็แจกด้วยนะคะ ก็เป็นบรรยากาศที่สนุกมากๆนะคะ ถ้าลี่มีโอกาสก็จะมาแจกน้ำแจกของกินกันแบบนี้นะคะ ให้ชาวชุมชนนะคะได้เอ่อทานกันให้อิ่มนะคะ ขอให้บุญกุศลครั้งนี้มอบให้กับทุกๆคนด้วยนะคะ สุขสันต์วันแม่จ้า อ๋อ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคลิปที่เชอรี่ถ่ายมาให้ดูด้วยนะคะ ไปละจ้า บ๊ายบาย